จะสอนใจไว้ทุกสิ่งเป็นหญิงสาว ให้พ้นข่าว ข่าวชั่วเข้ามั่วสุม ให้ผันผ่อนเหมือนหนึ่งนอนในห่วงรุม จงสุขุมคิดแบ่งให้เบาบาง อย่าทำนอกลักษณะจะเป็นโทษ ตัดประโยชน์พี่น้องเขามองมัง ถึงจะรัก รักให้ยืด อย่าจืดจาง จะไว้วางกริยาให้น่าดู จะพูดจาปราศรัยกับใครนั้น อย่าตะขันตะคอกให้เคืองหวง ไม่ควรพูดอื้ออึงขึ้นมึงกู คนจะลู่ล่วงลามไม่ขำใจ แม้นจะเรียนวิชาทางค้าขาย อย่าปากร้ายพูดจาอัชฌาศัย จึงซื้อง่ายขายดีมีกำไร ด้วยเขาไม่เคืองจิตระอิดระอา สวนเสียงพระสมุทรคลื่นครวญคะนอง คลื่นก็คลี่คลายฟอง เฟื่องฟื้น ดานทรวงปวงกามกอง กลอยสมุทรแม่ฮา ออกโอดออกโอยสะอื้น อาวอื้ออลเวง